อืม สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงเมืองแพร่แล้วนะครับ จุดหมายแรกที่เรามาก็คือ มาไหว้ สักการะ อ่า ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของทางขึ้นเข้า เข้าไปข้าง ข้างบน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมี ทำพิธีอะไรสักอย่าง ครับ เดี๋ยว เราขึ้นไปดูกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา อ่าเอาอ่า ดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ อืม อ่านี้บรรยากาศรอบๆ ก็วันนี้เป็นวันหยุดยาวซะด้วย ก็จะมี อ่า นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะครับ วันนี้ค่อนข้างคนเยอะจริงๆ
อยู่ตรงประตูแรก
คณะผู้ร่วมทางครับ หล่อทั้งคู่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรา มาไหว้สักการะบูชาก่อน แล้วเดี๋ยวก็เจอกันเทปหน้าครับ อ่า ตรงนี้เป็นตรง อ่า เป็นที่บูชาผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ ก็สามารถ อ่า เขียนชื่อลงไปได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะเขียนด้วยเช่นกัน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราชาวขุนพลนเรศวรครับได้ทำร่วมกัน ก็เป็น การสักการะ ที่เขาเรียกกันว่าหลวงพ่อทันใจครับเขามีเรื่องเล่ากล่าวขานกันว่าสำหรับใครที่มาขอ หลวงพ่อทันใจเนี่ยทำสิ่งใดก็จะสำเร็จดังปรารถนาครับ ไม่รู้ว่า ขุนพลนเรศวรของเรา ขออะไรกันบ้างหรือเปล่า ที่รู้ผมว่ามันต้องมีใครแอบขอสามแต้มแน่เลยครับวันนี้ ครับ เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดพระธาตุช่อแฮครับ วันนี้รู้สึกจะเป็น วันหยุดยาวที่ มีประชาชนเข้ามา ร่วมกันเยอะมาก เพราะวันนี้รู้สึกว่าจะมี การบรรพชาอุปสมบทของ ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระเฉลิมพระเกียรติด้วยครับ นี่ก็คือท่านเปาวอสกาโซดาครับ ร้านนี้ก็ อีกหนึ่งคนครับ น้องเปเล่ ครับ ก็ดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบก็แล้วกันครับ ของตัวพระธาตุ นี่อ่าถ้า ผมจำไม่ผิดก็จะเป็น อีกหนึ่งพระธาตุที่เป็นพระธาตุประจำนักษัตริย์แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเป็นประจำนักษัตริย์อะไรเพราะว่าในประเทศไทยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสองพระธาตุที่เป็นพระธาตุประจำนักษัตริย์ครับ สำหรับใครที่ อยากรู้ว่าของ ตัวเองเนี่ย นักษัตริย์ประจำวันเกิดหรือพระธาตุประจำวันเกิดคือพระธาตุอะไรก็ลอง search เข้าไปใน Google ได้ครับเพราะเขาจะมีบอกกันอยู่ อ่ารู้สึกตอนนี้ก็เริ่มจะบางตาเบาๆบ้างเพราะว่าตอนนี้ รู้สึกบรรยากาศจะร้อน ครับ
อ่า ตรงนี้ก็เป็นส่วนขายของที่ระลึกนะครับ ก็จะมีร้านค้ามากมาย หลากหลายเลย
ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเที่ยวในพระธาตุช่อแฮครับเอาเป็นว่าถ้า เราออกจากนี้ไปเราจะไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอคุณผู้ฟังต่อครับผมเอาเป็นว่าเราจบทริปนี้ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับเอาไว้ที่มากเดี๋ยวเราเจอกันครับกับพวกเราสามหนุ่มครับ
อ่ะ เริ่ม
ครับตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกากับอีกสามสิบห้านาทีครับตอนนี้เรามาพักทริปอยู่กันที่ร้าน ข้าวซอยเจ๊เล็กครับรู้สึกจะเป็นข้าวซอยที่อร่อยที่สุดในเมืองแพร่ก็ว่ากันเพราะว่าดูจากการจัดร้านแล้วก็รูปแบบการจัดร้านแล้วก็ดู บรรดาแขกที่เข้ามารับประทานเนี่ยรู้สึกจะเยอะมากแล้วก็ดูบรรยากาศโดยรวมนี่ เป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นนะครับมันมีต้นไม้แล้วก็ แมกไม้พันนานาชนิดครับที่อยู่ในนี้ก็ แล้วก็ไม่ใช่จะมีข้าวซอยอย่างเดียวนะครับที่อร่อยรู้สึกจะมีขนมจีบด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น หมูสเต๊ะครับที่จะกินทานกันเข้ากันอย่างอร่อยมากครับตอนนี้เราก็รับประทานกันไปหลายอย่างนะโดยเฉพาะโกโก้แก้วนี้ครับอร่อยจริงๆครับผมสำหรับใครที่มาเมืองแพร่ถ้าไม่ได้แวะร้านเจ๊เล็กเนี่ยไม่ถึงเมืองแพร่นะครับผมกับพวกเราชาวคุณพลตัวนี้ก็รับประทานเรียบร้อยแล้วครับ